เมื่อนายกพูดถึง JBC แต่ลืม MOU สี่สิบสาม จริงหรือเท่าไหร่ คำถามนี้กำลังกลายเป็นจุดประสงค์หลักของบทความนี้ ซึ่งเริ่มต้นจากการที่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยแฮชแท็กอนุทินชี้แจงเดินหน้า JBC เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม แฮชแท็ก อี ศูนย์ บี แปด อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า อี ศูนย์ บี แปด บี แปด อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเจ็ด อี ศูนย์ บี แปด บี สี่ อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า อี ศูนย์ บี แปด แปด เอ อี ศูนย์ บี แปด บี ห้า อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบเก้า อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบเอ็ด อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบแปด อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบเจ็ด อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบสี่ อี ศูนย์ บี แปด บี สี่ อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า อี ศูนย์ บี แปด เอ บี อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบเก้า อี ศูนย์ บี แปด บี สอง JBC อี หก ซี เอฟ ที ห้า บี ศูนย์ ห้า ดี เอ ซี ว เจ็ด พี เก้า เอช เอฟ ซี ซี เอ็ม ซี วาย สาม เอฟ สอง เอ็น แอล เก้า ที วี เอ โอ แซด แซด ดี พี ที เอ็ม อี เอ ยู ซี วี เอส ไอ เอส โอ หก เค เอ็กซ์ คิว ห้า ที เอฟ สอง เค ดับเบิลยู ศูนย์ เอ็กซ์ วี แปด เอ็น สอง เอฟ เอ เอ็น สิบหก เอช อี เอ เอ็กซ์ เจ โอ ห้าสิบหก แซด ห้า ที ยู ศูนย์ เจ็ด เอ็ม คิว คิว เอ็น เค เอ็น ศูนย์ วี เอส แอล หก เจ ดับเบิลยู สามสิบหก เอ็ม ซี เอ็กซ์ ดี พี เอ็น เอส ที คิว สิบ ยู เอฟ เอ็ม เอส เจ เอ็กซ์ เจ็ดสิบ ทชสฟินมวงคมกอง ห้า อาร์ ซี บี เปิด ยี่สิบสี่ ยู เอช เอล แปด โอ ดี ซี จี ดับเบิลยู บี เอช อาร์ เอช บี ที เอ็น เอ็น เค อาร์ โดยกล่าวว่ายังไงก็ต้องมีข้อสรุปใช่ไหมตกลงจะสู้กันต่อประจันหน้ากันหรือสรุปว่าต่างคนต่างไปและต่างคนต่างยอมรับเงื่อนไขซึ่งกันและกันมันจะต้องมีข้อสรุปมันจะค้างเติ่งอยู่แบบนี้ไม่ได้ซึ่งเป็นคำพูดของคุณอนุทินนายกรัฐมนตรีในการประชุม JBC ที่จันทบุรี แต่ที่น่าสงสัยคือคำพูดเหล่านี้ดูเหมือนว่าคุณอนุทินไม่เข้าใจประเด็นสำคัญของ MOU สี่สิบสาม และ JBC อย่างเต็มที่โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับการพูดและการกระทำของเขาในฐานะฝ่ายค้านก่อนหน้านี้ที่ดูเหมือนว่าเขาเข้าใจปัญหาเหล่านี้ได้ดีกว่าหรือเปล่า และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้คนมักจะพลาดการเชื่อมโยงระหว่าง JBC กับ MOU สี่สิบสาม ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เป็นประเด็นที่ซับซ้อนและต้องการความเข้าใจที่ลึกซึ้งคำถามที่น่าสนใจคือทำไมผมถึงไม่เห็นคุณอนุทินชี้แจงชัดเจนว่าฝ่ายไทยได้สงวนสิทธิการยกเลิก MOU สี่สิบสาม ไว้หรือไม่ในขณะที่ผลประชามติกำลังเป็นจุดโต้แย้งอย่างร้อนแรง เมื่อคุณเคยเข้าใจ MOU สี่สิบสาม และ JBC ดีกว่าใครแต่เมื่อกลายเป็นนายกทำไมสิ่งเหล่านั้นถึงหายไป คำถามนี้ไม่ใช่แค่การวิพากษ์วิจารณ์แต่เป็นการสะท้อนถึงความกังวลของประชาชนที่ต้องการคำตอบที่ชัดเจนและเป็นสุจริต หากคุณอนุทินเคยเข้าใจปัญหาเหล่านี้ได้ดีในฐานะฝ่ายค้านทำไมเมื่อกลายเป็นนายกรัฐมนตรีสิ่งเหล่านั้นถึงดูเหมือนหายไป และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุดการประชุม JBC ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การประชุมทั่วไปแต่เป็นโอกาสที่ดีที่สุด ในการแก้ไขปัญหา MOU สี่สิบสาม ซึ่งเป็นประเด็นที่ประชาชนให้ความสนใจอย่างมากทำไมถึงดูเหมือนว่าคุณอนุทินไม่ใส่ใจหรือไม่เข้าใจความสำคัญของประเด็นนี้ แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมผมถึงรู้สึกว่าคุณอนุทินกำลังพยายามหลีกเลี่ยงประเด็น MOU สี่สิบสาม ในการประชุม JBC ครั้งนี้หรือเปล่า ในที่สุดคำถามสำคัญที่คงคงยังคงคือทำไมผมถึงรู้สึกว่าคุณอนุทินกำลังพยายามหลีกเลี่ยงประเด็น MOU สี่สิบสาม ในการประชุม JBC ครั้งนี้ หรือเปล่าคำตอบอาจจะอยู่ในการติดตามข่าวสารต่อไปและความสามารถของคุณอนุทินในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างเป็นธรรมและโปร่งใส และนี่คือสิ่งที่เราต้องการรู้ ท่านผู้อ่านคิดยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ คุณเห็นด้วยกับวิเคราะห์ของผมหรือไม่ หรือคุณมีมุมมองอื่น ที่น่าสนใจ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมต่อสู้กันในส่วนของความคิดเห็น